Good morning นางเวน เวลา 5:30นะฮะ กับวันเปิดเทอมนะฮะวันแรก คลิปนี้ก็จะเป็น1วันของน้องวินนะครับผมอายุ13เนาะ ก็จะเป็นการเรียนไปด้วยแล้วก็ทำ YouTube ไปด้วยนะครับ Enjoy ครับผม ชุดนักเรียนนะฮะในรอบ2เดือน3เดือนนะฮะ หัวเขียวด้วยเนาะ
พี่ชายใหญ่
คนข้างหน้าคือพี่ชายของผมนะพี่ชายแท้ๆเลยนะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะว่า มีพี่มีน้องหรือเปล่านะก็มีพี่คนหนึ่งเนาะ อยู่ข้างหน้าเลยนะฮะเรียนโรงเรียนเดียวกันเนาะ เดินไปก็ปวดขาไปนะฮะไม่ได้เดินไม่ได้วิ่งตั้ง2-3 เดือนนะผม แม่งร้อนนะเลยไม่ได้ออกจากบ้าน แวบนี่ไง ถึงแล้วนะโรงเรียน ชื่ออะไรก็ไปหากันเองเนาะ แอคไป1 10นะต้องเช็คหน้าเช็คตาไม่ได้มาเรียนตั้งนานนะฮะ โซจิด้านะฮะ โอเคนี่ก็เป็นอากาศของโรงเรียนนะตอนเวลา 6:30 ซึ่งแบบ โคตรเย็นชื่นใจนะไม่ได้สัมผัสมาโหหลายเดือนเลยนะ โอเคนี่ก็จะเป็นห้องเรียนม.2 ของผมนะครับเป็นห้องภาษาต่างประเทศเนาะแต่ มีแอร์เนาะแต่แบบโคตรร้อนนะฮะแอร์แม่งพังนะตั้งแต่วันแรกเลย ก็รอเข้ามาซ่อมอยู่นะผมเป็นอาทิตย์ละ <laughs> อย่าบูลลี่โรงเรียนได้ไหมผมจะไล่ออกก็ตามนั้นนะทุกคนดูกันอยู่นะ
เอาละมาครับ
เฮ้ยเอา ตึงตึงตึง
นี่เสื้อบาสนะส่วนตัวนะเขามาเล่นบาสตอนกลางวันแต่ผมไม่เล่นนะฮะกูเล่นโง่
มึงเล่นเหรอ
เฮ้ยไม่เอากูเล่นไม่ได้ไง
จะถ่ายหน้ากูทำไมเนี่ย
เฮ้ยกูไม่ถ่ายกูเบอร์ให้ มาเล่นบาสไม่ไหวนะแม่งขาไม่ดีฮะแก่แล้ว
มาเล่นเถอะเพื่อนกูเหงา
ก็ได้โอเคครับ
โอเคถ้ามีใครอยากให้ทำคอนเทนต์นะครับไปเล่นบาสกับเพื่อนผมคนนี้นะฮะ ผมขอคลิปนี้ 50,000 วิวเนาะแล้วก็เม้นมานะว่าอยากให้เล่นหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวกลับไปเล่นให้นะทุกคน ถ่ายตีนเฟซ ตอนนี้ก็เรียนคาบเช้าหมดแล้วนะฮะ เรียกว่าฟังคุณแนะนำตัวดีกว่า <laughs> ไม่ได้เรียนเลยนะมันเป็นวันแรกเนาะ เขาก็บ่นนะฮะชื่อเขาบาบาวิชานะฮะ subject อะไรอย่างนี้แล้วก็คะแนนนะฮะ เป็นการเตรียมตัวไปนะก็ ผมก็กำลังจะลงไปโรงอาหารนะ
นี่สภาพโรงอาหารโคตรใหญ่
ก็เป็นเรื่องปกติเนาะที่เปิดเทอมวันแรกเนี่ยคนแม่งจะโคตรเยอะเลยคือสรุปกูก็ไม่ได้กินข้าวนะวันนั้นคนแม่งอย่างเยอะเลยนะครับ
มันรอกูทักไป
ฟังเพื่อนนั่งปรับทุกข์นะฮะช่วงนี้เขามีปัญหากับแฟนนิดหน่อย ความรักหนอความรัก เปิดเทอมปีนี้อยากกินบิงซูแต่ถ้าเธอทักมาบอก I love you ผมจะทิ้งบิงซูแล้วไปกินชาบูกับคุณบายสอจอวิน <laughs> ติดตามครับผม
ไม่โฟกัสวะ เอออะละ
ขึ้นไปเอาพัดดีป่าวะ
แล้วแต่
ไปปะไปด้วยนะ
ไม่ขึ้นเหรอ
สมุดตุนมีใครเอามาปะ
ไม่สักอย่างนะ
นั่นคือจุดเริ่มต้นของความชิบหายครับ วิ่งดิแม่งรออะไรเราเดี๋ยวเรียนไม่ทัน
ต้องดูจุดประสงค์หรือเป้าหมายด้วย เวลาที่นักเรียนไปซื้อคอมพิวเตอร์ นะครับเขามักจะถามว่า
วอก
ใช้ทำอะไรใช่ไหมเขาจะถามว่าใช้ทำอะไร
นั่งก่อนสัตว์ไหม
ถ้าเป็นบุคคลทั่วไป
โทษครับ
เป็น Word Excel ธรรมดาเนาะ
หลายชั่วโมงผ่านไปครูสอนเสร็จผมก็มาเป็นเจ้าของร้านเบอร์เกอร์นะครับ คือเอาจริงๆอ่ะร้านผมมาทำกำไรไปแล้ว13 ล้านแล้วนะครับผมเดือนนี้ไอ้ร้านเบอร์เกอร์ผมนี่แหละนะร้านเดียวนะ13 ล้านเลยนะผมแต่แบบผมรักคนดูไงก็เลยกลับมาลงคลิปนะครับในรอบ10 เดือน <laughs> ใครเม้นแกล้งผมแบบแบนเนาะ
โอ้ยเชี่ยไม่ชิบหายแล้วทุกคนชิบหายแล้วทุกคนมันไม่โอเคได้อยู่ทุกคนเกือบแล้วมันไม่นะทุกคน โอ้ยใส่ผิดอันใส่ผิดอัน แบบผมแบบเซียนเบอร์เกอร์จัดนะครับทุกคนดูไว้นะอันนี้คือซอสมะเขือเทศนะเราก็ใส่ตามนี้นะที่เขาบอกนะปุ๊บใส่มาอันนึงแล้วเอาอีกอันหนึ่งมา แปะไว้ข้างบนเราก็ใส่เป็นมามัสตาร์ดนะมัสตาร์ดจึ๊บไปตรงกลางนะผมแล้วก็อันนี้แปะนะ โอ้โหเป็นแบบบิ๊กแม็กนะครับผมเราก็ส่งไปนะ เดี๋ยวเขาจะดู โอ้รอนานไปนิดนึงนะโทษทีงานไม่เยอะนะ ไปทางไหนอะ
เอ้า มันอยู่ดีๆไปเตะมันทำไม เอ้า
เอามีหันหน้ามาเดี๋ยวกูเบอร์ให้ เย้ โอ้ตีน
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเลิกเรียนแล้วนะฮะผมก็จะไปกินยำมาม่าในตำนานกับของเพื่อนนะ
มันหนักอ๋อมันหนักสักหนัก
คือหลังจากปิดเทอมเนี่ยไม่ได้กินเป็นเดือนเลยเนาะ คิดถึงมากๆสำหรับร้านมาม่านั้นนะฮะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ด้วยแล้วกันนะฮะเป็นของแถมเป็นของแถม
ไม่อยากย้อมมันหัวลงอาหารตอน เวลาบ่าย 2:30นะ คนไม่ค่อยมีแต่ตอนเที่ยงนี่คือแบบกินไม่ได้อะ
ใช่ ร้านไม่เปิดสรุป
เปิดเอ้ยระดับยามาม่า โอเคเดี๋ยวผมมารีวิวยามาม่าให้นะแต่ตอนนี้เป็นร้อนในอยู่นะคือเนี่ยกูลงทุนให้พวกทุกคนมากเลยเห็นไหม โอเคก็นั่นคือร้านยามาม่าเนาะของเรานะฮะหนึ่งร้านแล้วก็ฝั่งขวาจะเป็นร้านไอติม
นี่เป็นหน้าตาของร้านยามาม่าที่ตึงที่สุดในโลกแล้วนะฮะคือทุกวันหลังเลิกเรียนเนี่ยผมก็จะมานั่งกินเนาะกับเพื่อนๆนี่คือแบบแซ่บๆเวอร์ๆนะฮะน้ำตาไหลทุกวันเด้อ ดูแลหิวเชี่ย ดูฝีไม้ลายมือ การตักมาม่านั้น นี่แล้วไหล
ถ่ายได้ไหมนะ ชาเขียวมะลินะ รสชาติถือว่า ดีมากนะฮะหวานหวานออกเหมือนเก๊กฮวยนิดนึงก็ราคาแค่15 บาทเนาะ
กินเสร็จก็มานั่งรอเพื่อนเล่นบาสเสร็จนะ ก็เป็นเพื่อนที่อยู่แม่งต้นคลิปนะ ใครจำหน้าไม่ได้เดี๋ยวอินเสิร์ตให้นะ ตอนนี้ก็ผมก็ออกมาจากโรงเรียนแล้วนะฮะคือวันนี้เนี่ยหวังผมว่าจะไปเล่นบาสกับต่อกับเพื่อนเนาะเพราะว่าเห็นมาเล่นที่โรงเรียนแล้วอยากเล่นบ้างอ่ะ แต่ละวันก็ไปคนละที่นะบางวันก็กลับบ้านไวมาทำงานบางวันก็เที่ยวเนาะ ถ้าถามเรื่องการบ้านก็ สัตว์ <laughs> ทำนะครับทำ ต้องเป็นเด็กดีเนาะ ตอนนี้ก็เดินทางนะฮะ นี่เนาะมีร้านลุงต๊อปด้วยนะฮะ อุดหนุนได้ครับผม สถานที่โลตัสนะฮะเอ้ยลุงต้องนี่หว่าขอโทษครับลุงอ่านผิดนะมองไม่เห็นนะเบอร์ละ ลุงต้องนะลุงต้องนะไม่ใช่ลุงต๊อป
บอกคนดูดิ
ใครอ่านลุงต๊อปเดี๋ยวโดนเขาตบนะทุกคน
ไม่เดี๋ยวคอเต็มๆเลยขาดแต่คอก็ไม่เอาต่อไปให้
ก็ นี่นะ ไปซื้อช็อกโกแลตมานะแล้วก็เติม wallet นะครับผมดองไว้นะผมจะไปซื้อคัมภีร์เวทเนาะของ RoV โอเคและนี่ก็เป็น1วันของน้องวินเองนะครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องกราบขออภัยก่อนนะที่ footage เนี่ยมันอาจจะน้อยไปสักนิดนึงนะครับผมก็คือว่าผมยังไม่ค่อยชินกับการถือกล้องนะแล้วก็พูดกับตัวเองนะครับผมตอนนี้ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับก็คือว่าตอนนี้ผมได้กลับมาทำ YouTube แล้วเรื่อยๆแล้วนะครับผมก็คือไม่หายไปเหมือนปีที่แล้วแน่นอนครับที่หายไป10 เดือนเนาะ ก็ในคลิปต่อไปเนี่ยก็จะเป็นพวกคอนเทนต์เกมซะส่วนใหญ่นะครับผมอาจจะมีเกมอื่นเข้ามาด้วยเนาะเช่นแบบพวก RoV Roblox อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็รอติดตามได้เลยนะจะสัญญาว่าจะรีบลงแน่นอนนะผมถ้าผิดสัญญาคือให้เกเลยนะ
ไปเลย
วี go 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 เฮียเฮียเฮีย
เออ
Let's go let's go.